เอาเลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมหลังจากที่ผมไปล้างหน้าตานะครับผมให้หายเบลอนะครับ มาต่อกันดีกว่านะครับผมกับ Big Time นะครับผมอันนี้เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่เป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างที่จะเจ๋งเจ๋งผมใช้คำว่าเจ๋งเลยนะเพราะเป็นโปรเจกต์ที่เป็นเกม Double A นะครับผม Triple A นะ เดี๋ยวมาดูคร่าวๆนะครับ เกม Big Time ตัวนี้เนี่ยเป็นเกมหนึ่งนะครับผมที่เขาใช้รูปแบบในการ จัดการเรื่องเวลานะครับ หลายคนอาจจะงงๆจัดการเรื่องเวลายังไง เขาบอกว่ามันเป็นตัวเกมที่จะ สามารถที่จะแบบเคลื่อนย้ายเวลาได้นะครับ เราอาจจะไปพื้นที่พื้นที่หนึ่งได้ แล้วก็กลับเป็นอีกพื้นที่พื้นที่หนึ่งได้นะครับผมแล้วก็ตัวเกมก็สามารถที่จะมา ลงทะเบียนไว้นะครับผมใน NFT Big Time ตัว Beta นะสามารถซื้อตัวการ์ดได้นะครับเขามีปล่อยขายนะ 1,299 เหรียญถูกต้องครับผมราคาประมาณ 30,000 กว่าบาทเกือบ 40,000 นะครับ ราคาโกลก็ ราวๆ5 3 150,000เดี๋ยวนะใช่ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์อีกไม่ได้ไม่ได้ ตอนนี้เบอร์เรื่องตัวเลขไม่ได้นะครับค่อยๆนะ190,000 190,000โอเคครับ ผมพูดในฐานะที่ผม ดูตัวเกมตัวนี้นะ ตั้งแต่ตอนแรก ๆ ที่เขาเข้านะครับ แล้วก็เขาค่อยๆสร้างมาเรื่อยๆนะ ตัว asset ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คือเราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายเวลาตัวเองไปในทิศทางอื่นได้นะครับ หลาย ๆ ทิศทางได้นะ แล้วก็ไอตัว Gold Jade แล้วก็ Silver เนี่ยมันสามารถทำให้เราเข้าไปเล่นเกมได้เร็วขึ้นนะ โปรเจกต์นี้มาจากไหนบ้างนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ทราบนะ คือเขารวม All Star Team นะครับผมจากตัว Epic Game Blizzard EA นะครับผมแล้วก็Riot Individually นะครับผมลืมนำละ คือแต่ละทีมที่เข้ามาทำเนี่ยค่อนข้างที่เป็นทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆนะครับผมเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ เป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างนานนะตั้งแต่ตอนแรกที่มันลงผมก็ไปแข่งเอา BNB เขานะครับผมแต่มันไม่ทันนะค่อนข้างที่จะเร็วมากนะแล้วเวลาปล่อยขายจริงก็ขายค่อนข้างแพงนะตอนนั้นนะครับ นะตอนนั้นขายแพงพอสมควรนะสำหรับใครที่อยากจะมานี่นะก็มาลงทะเบียนก่อนนะครับผมสมัครให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็พอถึงเวลานะครับเขาจะมีเวลาเปิด Marketplace นะครับผม Teaser Trailer นะ ให้เราดูนะครับว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับบน Space NFT นะที่เกิดขึ้นนะครับเราก็สามารถมาดูได้ในช่วงเวลา3ทุ่มเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับผมสำหรับใครสนใจนะตัวนี้ก็สามารถเข้ามาซื้อได้ถ้าคุณอยากจะเล่นเกมแนวนี้นะครับผมแนะนำที่สุดว่าอย่ากู้เงินมาเล่นเด็ดขาดนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยโอเคสำหรับผมนะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมป้อมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม